โอเคครับทุกคนก็สวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่กับช่องนี้นะครับอยู่กับผม HEDkhom เองนะครับผมสวัสดีครับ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  ก็นะครับหลังจากที่ผมลงคลิปล่าสุดไปนะครับก็มีน้องคนนึงนะครับผมขอเข้ามานะครับว่าพี่ครับจูน Dodge ให้หน่อยนะครับผมแจกสูตรจูน Dodge หน่อยนะครับก็ได้เลยครับนี่ ได้มาแล้วครับเจ้า Dodge นะครับแต่ว่าไม่ใช่ Dodge แท้นะนี่จะเป็น Dodge Dodge ตัวเกมนะครับอืม ก็ไม่รู้ว่าจะถูกใจหรือเปล่านะครับหรือว่าใช่คันนี้หรือเปล่าก็คอมเมนต์บอกมาด้วยนะไม่รู้จะมาดูหรือเปล่านะครับแต่ว่า ก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะจะเป็นยังไงนะครับผมไปลองดีกว่า เดี๋ยวเรามาดูประสิทธิภาพของเจ้ารถคันนี้กันดีกว่านะครับผมไปเดี๋ยวออกจากตรงนี้กันนิดนึงครับมันแหลกนะครับผมนี่ค่อนข้างแรงนะครับและอย่างหนึ่งผมแต่งแบบว่าแต่งสไตล์ดอมเลยดูดิมีแบบ Supercharger อันใหญ่ๆอ่ะโคตรเท่อ่ะแบบ ได้ feel จริงๆอ่ะ ไป เดี๋ยวเรา มีไปหาที่ที่มาหายแรงก่อนนะครับผมแป๊บนึงนะ ขับรถสักแป๊บ ดู ระหว่างนี้ก็ดูแบบความเร็วพลางๆไปก่อนนะครับว่าได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ โอ้ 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 โอ้โว้ว้าวว้าว ค่อนข้างขับง่ายนะครับคนดู ก็จะบอกว่าสูตรเนี้ยที่ผมใช้จูนใช่ไหมผมผมนั่งคิดมันประมาณเกือบเกือบครึ่งชั่วโมงอ่ะกว่าจะจูนได้สูตรนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นรถที่ค่อนข้างทำยากนะคนดูแบบจูนยากมากรถมันเบานะครับ คือแบบว่าเลี้ยวพลิกอะง่ายๆเลยผมเรียกรถเบานะครับผมก็นะครับเดี๋ยวเรามาลองวงเลี้ยวรถคันนี้กันดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงนะครับผมก็ขอเกริ่นกันเลยนะครับรถคันนี้ค่อนข้างที่เป็นรถที่แบบว่ายังไงดีอะ แปลกๆนิดนึงนะครับ พูดไม่ถูกอะแต่ว่ามันมันค่อนข้างเบาอะคุณดูเออแล้วแบบมันฟรีทิ้งง่ายมากอะ ดูแต่ว่าเข้าโค้งอะไรก็ดีอยู่นะครับ ดูเห็นไหม และอีกอย่างหนึ่งครับข้อควรระวังนะครับผมรถคันนี้พลิกได้นะ และก็จะบอกว่าสูตรที่ผมใช้จูนคันนี้นะครับผมคิดประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงอะแต่ว่าคิดนานมากนะครับกว่าจะได้สูตรนี้ ดูครับเข้าโค้งก็ ค่อนข้างออกแข็งๆนิดนึงนะครับเพราะว่ายึดเกาะผมใส่มาน้อยเนาะเพราะว่าก็ยังบอกไปตอนแรกแล้วครับเพราะว่าเลยรถมันค่อนข้างเบานะครับ แบบไม่ใช่เบาธรรมดาเบามากอะ เลือกทางตรงอะไรอย่างนี้ก็แรงครับโอ้ยแหลก เพราะว่าถ้าเอาไปเล่น story ใช่ไหมอาจจะยากนิดนึงนะครับถ้าเป็นคันนี้จริงๆนะ ที่แบบไม่ใช่ Dodge แท้นะครับค่อนข้างยากนะผมว่า เพราะรถมันค่อนข้างแบบไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ผมว่า นี่ดู นี่เข้าโค้ง เล่นได้อยู่นะเนี่ย อืมเท่ไหมดูดิเท่ไหม ค่อนข้างชิลนะคนดูเลย ผมว่าขับรถนี่ค่อนข้างใช้สมาธินิดนึงนะครับอาจจะไม่อาจจะไม่ค่อยได้พูดเนาะ แต่แต่ถ้าเป็นความเร็วสูงสุดอะไรเงี้ยอาจจะอาจจะได้พูดอยู่ได้คุยกันอยู่ เว้ย เออเหยียบเนินเอื้อรถพลิกเลย นี่ นี่ครับที่บอกแล้วรถมันเบาจริงนะครับเหยียบเนินอะไรเงี้ยก็ก็มีพลิกแล้วอ่ะ พลิกง่ายมากอะไม่น่าเชื่อเลยแบบว่ารถคันเบลเลอร์เลยมันไม่น่าเบาอ่ะเออ ดูดิเออเหยียบเนิน เว้ย ค่อย เฮ้ยรถพลิกเป็นไปได้ไง <laughs> ไป แต่ว่าค่อนข้างขับง่ายนะครับอันนี้ พอเริ่มผมเริ่มชินมือแล้วไงไม่ใช่อะไรหรอกตอนแรกไม่ชินไงมันขับยากอยู่ แต่ก็มือใหม่ก็ไม่ไม่แนะนำครับหารถเรื่องอื่นเล่นดีกว่า อืมไปลองเหินดู สักเหิน เว้า ก็แรงนะเอ้ย อ่ะ มันเอาไปพีค เป็นอีกเหินหนึ่งแล้วกันนะครับคนดูนี่เหินนี้ วุน นี่ได้อยู่ ค่อนข้างดีนะคนดู
เพลเยอร์ทุกคนโปรดทราบขณะนี้ประเทศกำลังสงบ
อาจจะลดลบแล้ว
ขอให้ผู้เล่นทุกท่าน
ว้าย
จนกว่าจะครบกำหนด ขอบคุณค่ะ
เออเรียบร้อย ไป เรื่องวงเลี้ยวก็จะมีประมาณนี้ครับคนดูเดี๋ยวผมไปลองความเร็วสูงสุดให้ดูดีกว่านะครับว่าประมาณไหนเนาะไป ก็นะครับเดี๋ยวเรามาลองความเร็วสูงสุดกันดีกว่านะครับว่าจะได้ประมาณไหนนะครับไป นี่เลยเส้นที่เราลองก็สนามกอล์ฟนะครับผมหรือหน้าบ้าน จี เอ เค แห่งเมืองแฟมนั่นเองนะครับ ไป ดู โอ้ โห โว้ ถึงสามร้อยหรือเปล่า สองเจ็ดแล้ว เออแรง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 เออเออแรงเกินแรงเกินแรงเกิน ไม่ถึงสามร้อยเหรอเนี่ยปกติเส้นนี้ถึงสามร้อยนะ สองเจ็ด ต้องถึงแล้ว เส้นนี้มันถึงสามร้อยนี่นั่นมากเลยนะ ไม่ถึงสามร้อยนะครับได้สุดๆประมาณสองแปดอ่ะโอ้ ไม่น่าเชื่อเจ้าดอจะวิ่งคันนี้จริงงี้ ไม่กอดไม่น่าเชื่ออ่า <laughs> ก็จะมีประมาณนี้นะครับคนดูปะเดี๋ยวดูสูตรจูนกันดีกว่านะผมว่าจูนประมาณไหนเนาะนี่นะครับสูตรที่ผมใช้จูนก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมจะอธิบายทีละขั้นตอนเลยนะครับผม ผมเลือกใช้อัตราเร่งเต็มนะครับผมเพื่อความแรงนั่นเองครับออกตัวแบบซูปูปานนั่นเองนะครับเบรกที่ใช้เยอะขนาดนี้นะครับเพราะว่ารถค่อนข้างเบรกไม่อยู่นะครับแบบ กดเบรกคือไหลไปเลยอ่ะ นั่นแหละครับก็เลยใส่เบรกเยอะนิดนึงนะครับแล้วก็วงเลี้ยวอยู่ประมาณสามสิบหกนะครับผมตอนแรกเคยใช้สี่สิบเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าต้องลดยึดเกาะลงซึ่ง ก็เลี้ยวดีครับแต่รถมันลื่นมากเลยครับ ก็เลยแบบว่าลดลงลดลงมาเหลือสามสิบสี่แล้วเพิ่มยึดเกาะนะครับ แล้วก็ยึดเกาะนะครับก็อยู่มา สี่จุดหก นะครับผมล้อหน้านะครับผมแล้วก็แม็กนี่น่าอยู่มัน สี่จุดสาม นะครับนี่น่าเป็นล้อหลังถ้าผมถ้าเข้าใจไม่ผิดนะนะก็สำหรับใครที่อยากไปปรับใช้ก็ไปปรับใช้เลยนะครับผมถ้าผมอยากแนะนำอีกสูตรนึงนะครับก็ ลดยึดเกาะลงครับอย่าง ลดอ่าอันนี้ลงหนึ่งครับแล้วก็เพิ่มเป็น วงเลี้ยวดีกว่าครับเอ้ยเริ่มลดนี่ลงสองเออ อย่างละสองนะครับแล้วก็เพิ่มวงเลี้ยว ปั๊บ สักสามแปดนะครับผมแล้วก็ เพิ่มแรงเบรกเอ้ยเพิ่มเพิ่มเพิ่มเบรกนิดนึงนะครับอันนี้ถือกดเบรกคืออยู่เลยแต่มันค่อนข้างไม่ได้ feel นะครับ ก็ประมาณนี้ครับคนดูเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ see you บ๊ายบายครับเจอกันครับคนดูบ๊ายบาย